นานละสินนะที่เราไม่ได้กลับมาที่ปั๊มแห่งนี้ของเราโหตอนนี้ปั๊มเราจะเจริญหูเจริญตาขึ้นมาก แล้วล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะมี Drive In เพิ่มเข้ามานั่นก็คือการสร้างโรงภาพยนตร์แบบรถมาจอดแล้วก็ดูหนังได้งั้นเหรอจัดมาดี ราคา หนึ่งพัน บาท และนี่คือโรงภาพยนตร์แบบ Drive In สามารถดูได้สองคันเหรอ และนี่คือโรงหนังของเราไหนดูดิโรงหนัง จอใหญ่ใช้ได้อยู่เนี่ย ดูได้สองคัน ส่วนในตรงร้านนั่นเดี๋ยวมันจะมีพนักงานดูแลเองแหละนี่มีป๊อปคอร์นขายด้วยเนี่ยแต่ตอนนี้ยัง out of service อยู่นะ มาอันดับแรกเขาบอกให้เราทำอะไรก่อน เช็คโปรเจคเตอร์ก่อนมาตั้งค่าโปรเจคเตอร์กัน เอาละตอนนี้เรามีหนังอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องแฟรงเกนสไตน์โอ้ part ที่หนึ่งด้วย เราจะเริ่มฉายที่กี่โมงดี สิบเอ็ดโมงแล้วกันโอเคมา ระหว่างนี้เราก็ต้องรอสิบเอ็ดโมงโอ้น้องหมาน่ารักจังเลยอ่ะเรียกลูกค้ามาเยอะๆหน่อยนะลูก ระหว่างนี้ที่ไม่มีอะไรทำฉันก็จะนั่งรอลูกค้ามันอยู่ตรงนี้ โอ้สดชื่น ลูกค้าไม่อยากมาดูหนังกันบ้างเหรอ เออเออสดชื่นมากเลยเพื่อน เอ้ยลูกค้าไปไหนหมดว่าลูกค้า มีไหมมีไหมโอ้โห นี่มันเจ้ารถเฮเทอร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอ้ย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 ใจเย็นกันนะลูกค้า แม่โวยวายกันเหลือเกิน นะเดี๋ยวผมขอลงมาเก็บตั๋วเก็บตังค์กันก่อน รักคุณลูกค้าผมขอตรวจตั๋วด้วยอะ อะไรตั๋วถูกต้อง โอเคเรียบร้อยครับคุณลูกค้า ของคุณด้วยของคุณด้วยเอามา โอเคตั๋วถูกต้อง ถูกต้องใช่ไหมไม่ใช่ตั๋วปลอมอ่ายี่สิบสองโอเคโอเค น่าจะถูกแหละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มีที่เจาะรูติดขัดด้วยโอเคมาเดี๋ยวไปดูหนังกันดีกว่า มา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  มานอนดูหนังชิวๆ หนังเรื่องแฟรงเกนสไตน์เมื่อนานมาแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์หัวเห็ดคนหนึ่ง ได้นำเสนอผลงานที่พิเศษกว่าใครอ่ะ เออเออ หนังภาพไม่ชัดเลยเพื่อน เพื่อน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 ภาพไม่ชัดเลยอ่ะ เอาละสองปีหลังจากแฟรงเกนสไตน์ ได้ เออเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับอ่ะ เอาละหัวกระดูกของคน มีอะไรอีก นี่เป็นหัวกะโหลกใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนจะเป็นเอ่อสูตรการผสมเหรอเขากำลังคำนวณว่าจะเอาอะไรมาผสมกับอะไรเพื่อให้ได้อะไร อย่างนี้ใช่ไหมฉันเข้าใจถูกต้องใช่ไหม เออดูแล้วจากสูตรเนี่ยถ้าเราใส่แขนใส่ขาใส่มันสมองให้มันไปแล้วใช้กระแสไฟฟ้าแรงสูงก็จะปลุกชีวิตเขามาได้เพราะว่า เออมนุษย์นั้นใช้กระแสไฟฟ้าจากคลื่นในสมองอ่ะเออควบคุมร่างกาย เออเออเออ เออ หนังโคตรม่วนจอยเลยเพื่อน เออถ้าเราเลเวลสูงๆขึ้นเราก็จะสามารถที่จะแบบ ซื้อหนังที่มันมีราคาสูงๆอืมกว่านี้มาให้คนดูดูได้แต่ช่วงนี้ดูหนังเก่ากันไปก่อนนะฮะทุกคน เออเออดื่มเยอะมีอาการเมามีการเมาอย่าดื่มเยอะนะเว้ย ดื่มเยอะไม่ดี โอเคทุกคนดูหนังไปก่อนนะ โอ้โหแล้วอะไรเนี่ยใครใครมาชนรถคว่ำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาไอ้คันนู้นก็ออกไม่ได้ไอ้คันนี้ก็ไปบ่ได้เอา โอ้นี่นี่นี่เขาประกอบแล้วประกอบทำการเริ่มประกอบโอ้ยมันเป็นโครงกระดูกหมดเลยเหรอ โอ้แล้วใส่สารเคมีอะไรลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งดูต้องตั้งใจดูแล้ว โอ้ตื่นเต้นสุดๆเลยฉากนี้ เอาล่ะมันโยน อะไรลงไปไม่รู้สารประกอบอะไรสักอย่างหนึ่ง ลงไปในถังเอาล่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่าชื่นใจ โอเคดูเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์จะทำสำเร็จ อะไรอ่ะเหมือนมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาจากไอ้อ่างที่นักวิทยาศาสตร์ใส่ผงอะไรลงไปเมื่อกี้เลยอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงกันนี่มันตัวอะไรล่ะเนี่ย แฟรงเกนสไตน์เวอร์ชันแรกนี่บอกตรงว่าผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะฮะหนังมันเก่ามากเลยเอ้ย แต่เหมือนโครงกระดูกมันก็ค่อยมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้ว มีชีวิตขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ต้องใช้สายฟ้าด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้ Ghost Rider หรือเปล่าเนี่ยมันมีไฟลุกท่วมกระดูกด้วย โอ้ยโอ้ยเริ่มมีเนื้อหนังแล้วหน้าตาก็เริ่มคล้ายๆแฟรงเกนสไตน์ที่เรารู้จักกันแล้ว โอ้มันทำปฏิกิริยาสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาใส่กระดูกเหรอ โอ้จากโครงกระดูกให้กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้โอ้มันสุดยอดไปเลยอะ ยังไงยังไง เหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาแล้ว อ้าวแล้วอยู่ๆคนสร้างก็หัวใจวายตายคาที่นอน What นั่นแฟรงเกนสไตน์อยู่ข้างหลังนั่นนะ เออ เฮ้ยไม่ได้ตายด้วยมันเออแค่สลบลงไปเฉยเอง โอเคจบจบแล้วเพื่อนจบไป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  ไปไหนก็ไปก็ไปเพื่อนไป โอเคเรียบร้อย เราต้องอัปเกรดระดับโปรเจคเตอร์ก่อนเดี๋ยว เราเอ่อตอนนี้ยังอัปเกรดไม่ได้ ต้องทำอันนี้ให้เป็นเลเวลสองก่อนระดับชื่อเสียง มาเดี๋ยวเราฉายต่ออีกรอบนึง เซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตเลย แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวไปเคลียร์เรื่องรถคว่ำนี้ก่อน โอ้ยปวดหัวกับลูกค้าเหลือเกินนี่เลยกดปุ่ม reset bye bye เจ้าพวกลูกค้าที่ปั่นป่วนยานมนุษย์ต่างดาวหมดแล้วฉันจะพาพวกนายไปทดลองให้หมดโอ้โหรถโคตรเยอะเลย โอเคตอนนี้เราได้ทำการเคลียร์ รถที่คว่ำรถที่ติดทุกคันออกไปจากลานแล้ว มีกองทรายมีอะไรมาเช็คด้วย คือที่นี่ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากๆอ่ะนิดนึงอ่ะ เฮ้ยได้เวลาฉายหนังแล้วเดี๋ยวไปเก็บตั๋วก่อน ว่าแต่มันมีลูกค้ามาหรือยังก่อน เอาไม่มีลูกค้าโอ้โห นี่พวกคุณต้องเป็นคนยังไงเนี่ยพวกคุณถึงแบบ อืมกินทิ้งกินขว้างกันอยู่ตรงนี้อ่ะ ไหนมีคนดูไหมมีคนดูไหม ทำไมไม่มีคนดูเลยอ่ะ ความสะอาดของเราก็อยู่ในขีดสุดนะมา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  เหมือนจะมีลูกค้ารายแรกมาแล้วฮะ สวัสดีฮะขอเช็คลูกตั๋วหน่อย เออตั๋ว number number ลูกค้ามันแปลกๆปะ เฮ้ยมันเจ็ดเจ็ดศูนย์สามเหรอไม่น่าใช่อ่ะ มันแปลกๆอ่ะ เฮ้ย ตั๋วผิดนะเนี่ยมันเอามาหลอก นี่นี่แล้วศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ใช่ อันนี้ถูกต้องฮะคุณลูกค้าเชิญดูได้เลยฮะ ฮะตั๋วผิดเหรอ อะไรวะ เฮ้ย มันผิดพลาดตรงไหนอ่ะตั๋วตั๋วผิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยพายุพายุมา นี่แน่ไอ้พวก ป่าเถื่อนไอ้พวกดูหนังปลอม นี่เราตรวจหนังผิดเลยเนี่ยโอ้ไม่นะ เรายกเลิกทันทีเลย เพราะว่าเราตรวจตั๋วผิดเดี๋ยวรอลูกค้ารายใหม่ขึ้นมาก่อน Drive-In Cinema แฟรงเกนสไตน์เวลาสี่ทุ่มเชิญได้เลยครับลูกค้าลูกค้าไปหลับไปนอนหมดแล้วบ้างเนี่ย แต่ว่าปั๊มของผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ เชิญมาดูหนังกันเลยฮะลูกค้าลูกค้าไม่มีใครมาดูหนังเลย วิ่งมาแล้วมีคนหลงเข้ามาดูหนังแล้วเออเป็นอ๋อผู้สาวด้วยผู้สาว ผู้สาวกับรถตู้อะเออรถตู้ไม่ใช่ว่ารถตู้ไม่ได้เข้า เออผู้สาวเลี้ยวเข้ามาเลยโบกโบกโบกเข้ามาถอยถอยถอยมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาอีกเข้ามาอีกแล้วแล้วแล้วดีมาก เออผู้สาวคนสวยครับขอตัวตัวนะครับ ดูเหมือนว่าตั๋วเลขจะไม่ตรงนะครับผมคงต้องปฏิเสธตั๋วนะครับ ตั๋วไม่ถูกต้องนะครับอ่าสวัสดีครับขอตัวตั๋วหน่อยครับ อันนี้ถูกไหมเดี๋ยวต้องเช็คละเอียดละเอียดก่อน ผมว่าตั๋วนี้ถูกนะแฟรงเกนสไตน์เนี่ยอืมศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ ตัวทรงอักษรก็เขียนถูกอยู่นะ หรือมันจะผิดยันบาร์โค้ดเลยไหมไม่น่านะไม่น่า อ่ะผมว่าน่าจะถูกอะ เฮ้ย ตั๋วผิดเหรอ ทำไมผมตรวจตั๋วผิดสองรอบแล้วหรือว่ามัน มันผิดตรงไหนอะ แล้วมันเป็นตั๋วปลอมผมผมก็ต้องยกเลิกกันเลยอะ ยกเลิกอย่างเดียวเลยครับถ้าเป็นตั๋วปลอมอะ ผมไม่มีทางเลือกอะคุณลูกค้า ใครรู้ว่ามันผิดตรงไหนนี่คอมเมนต์มาบอกเลยนะ เอาเฮ้ยอันนี้ ติดซ้ายเหรอ โอ้ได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 ้เดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อน แสดงว่ารถคันแรกที่มันคว่ำอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือรถมันติดทรายใช่ไหม เออมาแล้วลูกพี่แป๊บนึงแป๊บนึง ปึ๊บโอเคโอเคแล้วผมเคลียร์ ลูกค้ามันก็โอ้โหเรียกร้องทุกส่วนทุกภาค ใครมันจะไปทำไหวฮะ ผมต้องดูแลโรงหนังใหม่ผมเข้าใจไหมพวกคุณน่ะ มาคุณลูกค้าผมขอตัวตัวหน่อย ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเวลาตรง อา ยี่สิบสองมันก็ถูกทุกอย่างหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เนี่ย มันก็เขียนหมดเนี่ยแฟรงเกนสไตน์ก็เขียนเหมือนกัน มันจะไม่ถูกยังไงก่อน อ่ะไหนผมตรวจดิ ปึ๊บ โอเคนี่ตรวจถูกเหรอเนี่ย ไหนไหนไหนดูดิเนี่ย ศูนย์สามเนี่ยแฟรงเกนสไตน์ก็เขียนถูกใน F A R N เค อี เอ็น Frankenstein part ที่หนึ่ง เวลา ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ number ticket ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ อาร์ ยี่สิบสอง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ผมว่าผมก็เช็คละเอียดนะ ถูกแหละ เฮ้ยเดี๋ยวติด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 โอเคถูกไหมโอเคถูก ชื่อเสียงเป็นระดับสองสามารถอัปเกรดได้แล้ว โอเคโรงหนังของเราอัปเกรดเป็นเลเวลสองได้แล้ว ตอนนี้สามารถขายป๊อปคอร์นได้แล้วใช่ไหม ดูว่าจะสามารถขายป๊อปคอร์นได้นะ แต่ว่าเออต้องทำอะไรก่อน ตั้งโปรเจคเตอร์ฉายหนังเรื่องถัดไปนี่ใช่ไหม อ้าวยังยังไม่ได้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวรอแฟรงเกนสไตน์จบก่อนนะเพื่อน ตอนนี้ก็สามารถซื้อไอศครีมตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปดูหนังตรงนู้นได้นะฮะตอนนี้มีบทบริการ โรงหนังใหม่นะฮะทำไมทำไมจ้องตามเราขนาดนั้น นี่ผมดูไม่ปลอดภัยขนาดนั้นเลยเหรอนี่ผมแค่มาโฆษณาว่ามันมีโรงหนังเปิดใหม่ ลูกค้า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  เออในนี้ตั๋วปลอมตั๋วปลอมตั๋วปลอมไปเลยไปไหนก็ไปเลยนี่ตั๋วปลอม อย่ามาเนียนอย่ามาเอาตั๋วปลอมมาดูหนังนะไม่ได้นะ นี่เราลงทุนลำโพงลำโพงจอฉายหนังอย่างดีคุณจะมาเอาตั๋วปงตั๋วปลอมมาดูโอ้ตาย ไม่สงสารคนที่เขาทำงานหาเงินมาเพื่อเปิดโรงหนังให้พวกคุณดูมั้งเหรอผมต้องทำงานเปิดปั๊มมาตั้งเท่าไหร่อะพวกคุณ พวกคุณแบบเอาตั๋วปลอมมาดูกันอะ ผมเสียใจสิ่งที่พวกคุณทำมากเลยอะ เฮ้ยลูกค้ามาดูหนังลูกค้าลูกค้าเร็ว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 ลูกค้าเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหนังจะจบเร็วเร็วเร็ว ผมจะได้เก็บตังค์ เร็วเร็วเอา เอาหนังจบพอดี เออไม่เป็นไรรอรอเรื่องใหม่เลยรอเรื่องใหม่ จริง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  เอามันมันออกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกค้า วี ไอ พี ที่ไอศครีมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหงานมันเยอะเหลือเกินเฮ้ย ผมผมจะตั้งหนังใหม่ ฉายตอนแปดโมงฮะเสร็จเลยเสร็จเลย ทำไมงานผมเยอะจังเฮ้ยหนังฉายแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยแก๊งสามชาปะนะ <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนเท่งโหนงเลย คุณลูกค้าคุณลูกค้าคุณลูกค้าสวัสดีฮะคุณลูกค้าเออ คุณลูกค้าถูกเรื่องไหมเนี่ย น่าน่าน่าจะถูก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  ถูกแล้วโอเคเรียบร้อย แล้วก็อันดับต่อไปผมต้องทำป๊อปคอร์นด้วยนี่ไง เอ้ยเรามีป๊อปคอร์นขายด้วยนะฮะเป็นไงเป็นไงเป็นไง ถ้าสนใจป๊อปคอร์นบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟถึงที่เลยอ่ะ ผมมีป๊อปคอร์นด้วยนะฮะสนใจไหมฮะ อ๋อเราต้องเขวี้ยงจากด้านบนโอเคโอเคโอเค มามา ป๊อปไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไง โอเค ปึ๊บมันมีเด็กขวางด้วยเหรอ โอเคต้องเขวี้ยงอย่างนี้โอเคโอเคโอเค นี่ป๊อปคอร์นเขาต้องเขวี้ยงเอาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตั๋วก่อน เออตั๋วถูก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 สามสามหกแปด ผมว่าถูกถูกเฮ้ยเฮ้ยผิดเรื่องอันนี้เป็นพิตติ้งโอ้โหพี่ทอมโอ้โหชื่อเรื่องไม่เหมือนกัน อุ้ยเสียชื่อเลยอันนี้อันนี้ถูกเนี่ยเฮ้ยอันนี้ผิดผิดผิดอีกแล้วผิดอีกแล้ว reject เลย reject เลย โอ้ผมพลาดนิดเดียว มันจะป๊อปคอร์นมันจะป๊อปคอร์น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องกัน เปี้ยงไปดิ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเปี้ยงไปดิโอ้เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ เอาล่ะผมอัปเกรดเลเวลสามเรียบร้อย เฮ้ยทำโรงหนังก็ไม่ยากนะมีถึงโอ้โหเลเวลสิบนู่นเลย ตอนนี้รับเกรดไปเลเวลสามแล้ว และที่สำคัญเนี่ยมันเป็น DLC ฟรีนะใครที่มีตัวเกมอยู่ก็สามารถไปโหลดมาลองเล่นกันดูได้เออสำหรับ DLC นี้ สนุกใช้ได้เลย เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันถ้าคุณอยากดูสภาพเอ่อ ปั๊มน้ำมันของเราตั้งแต่เลเวลศูนย์นะจนกว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้ได้อะก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะเดี๋ยวจะมาทำเป็นซีรีส์ยาวให้ดูเอาล่ะถ้าคุณที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยไปแล้วนะจ๊ะ หวังว่า Drive-In Cinema ของเราจะโด่งดังนะ เออรักนะจ๊ะทุกคนไปแล้ว bye